โอเคครับผมนี่เป็น Honda ซี บี อาร์ นะครับ คันนี้ปี หนึ่งเก้าผม All New ซี บี อาร์ นะครับผมวิ่งมา หมื่นสองพัน โลเท่านี้ นะครับผมดอกยางประมาณนี้ครับผมไมล์แท้แน่นอนครับ นะครับผมไม่ต้องไปวัดกับพวก หลายหมื่นโลมาเขียนเป็นหลักพันโลนะครับผมเนี่ยดูดอกยงดอกยางได้เลยครับ แล้วผมบอกเลยคันนี้พิเศษตรงที่ว่าสภาพสวยมากครับผมแล้วก็ราคาคันนี้เนี่ยถือว่ายั่วมากเลย นะครับผม ยั่วๆเลยนะครับคันนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูสภาพรถกันเลยครับ ราคาถูกมากนะครับคันนี้ถูกจริงๆครับถูกจริงๆเลยครับ สี่หมื่น กว่าบาท นะครับผมได้สภาพนี้นะครับสีดำ นะครับผม วิ่งมาถือว่ากลางๆครับ กลางๆครับไม่ได้เยอะนะครับผมโอเคดูสภาพต่อเลย นะฮะ สวยมากๆนะครับสีดำคันนี้ลายเขาสวยครับ เนี่ยครับ ดูไฟหน้านะครับสภาพนะครับผม นี่ฮะ สภาพนี้นะครับผม ราคา สี่หมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับมือหนึ่งเก้าหมื่นกว่าบาทนะครับผม ไมล์แท้ครับคันนี้นะครับ นี่ฮะ ดูสภาพกันต่อเลยครับ ตำหนิจะมี รอยตรงนี้ เล็กเล็กครับเล็กๆเลยนะฮะเล็กๆน้อยๆเลย นะครับผม ส่วนถังสวยครับถังไม่มีรอยสวยมากครับผม ถังสวยๆเลย นะฮะ ตอนนี้ ซี บี อาร์ ที่บ้านที่ร้านเนี่ยมีประมาณ เกือบสิบคันแล้วครับ <laughs> เอาเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม สนใจคันไหนมาดูได้ครับนี่ครับสภาพนะครับ สวยครับ นะฮะก็มีให้เทียบเยอะครับผมสีดำตอนนี้มีลงถ้าลงคันนี้ก็สามคันครับผมแล้วก็อีกคันนึงกำลังจะมาสีดำจะมีสี่คันแล้วครับ นะครับผมมาดูถ้าชอบคันไหนมาเทียบกันได้เลยครับผมราคาสภาพต่างกันครับ นะฮะสภาพไมล์ราคาเนี่ยมาวัดกันได้เลยนะครับผมไมล์แท้ทุกคันนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับผม แต่คันนี้ราคายุ่จริงๆครับสี่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ได้รถสภาพนี้นะครับผมเนี่ยฮะบางคนบางคนมีครบนะครับผม นะฮะ อืม โอเคดูหน้าไมล์ครับ นี่ครับหมื่นสองพันโลนะครับหมื่นสองพันโล ไมล์แท้นะครับผม ไม่ได้เอารถหลายหมื่นโลมานะครับ ที่นี่ไมล์แท้แน่นอนนะครับรับประกันเลยการันตีเลยครับผมโอเคเสียงเครื่องก็ประมาณนี้ครับผม ถือว่าแน่นนุ่มนะครับ ทดลองมาแล้วเนี่ยมันแทบจะไม่ต่างกับรถหลักพันโลเลยนะครับผม เพราะว่าคันที่ผมมีอยู่ก็ประมาณ หกพัน โล เจ็ดพัน โลก็มีก็ลองมาขี่เทียบกันเนี่ยผมว่าสภาพมัน การไอเนี่ย feeling การขี่มัน สูสีเลยครับ พอๆกันเลย นะครับผมด้วยคุณภาพรถญี่ปุ่นนะครับ Honda ของเขาทำมานี่ เนี่ยครับสภาพไฟหน้าครับติดหมดนะครับผม นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ฟังนะครับ เครื่องก็ประมาณนี้ นะครับผม นะฮะ นี่ฮะเดิมๆแน่นๆเลยครับเครื่อง นะครับผมโอเคสำหรับ ซี บี อาร์ คันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สนใจติดต่อมาได้เลยครับราคานี้นะครับ ยั่วมากๆนะครับถูกมากๆแล้วครับถูกมากๆแล้วจริงๆนะครับผมราคานี้สภาพนี้นะครับสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผมโอเคสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม